ผลงานของผู้เรียนในปีนี้ ทางโรงเรียนได้นำเสนอเพื่อที่จะรับรางวัลพระราชทาน คือผลงานของนางสาวนุชจิราเหล็มหมัน เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ซึ่งเป็นนักเรียนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความรับผิดชอบสูง และมีรางวัลเกียรติบัตรรับรองมากมายหลายรายการ
เป็นไกด์พาเขานำเที่ยวได้จากการไปเข้าค่ายตัวนี้มาค่ะ
เป็นเกียรติประวัติและความภูมิใจของผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ ที่ได้ทำการอบรมสั่งสอนนักเรียนคนนี้มา
แล้วก็ มีการจิตสำนึกการอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมให้มีอยู่ยั่งยืนค่ะ
ผ่านการคัดเลือกเข้าค่ายพรีโอลิมปิกวิชาการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลเหรียญเงินประเภทการขับร้องพนาชีตจากสมาคมโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามสตูล ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูล ห้าจุดสอง มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยและถิ่นที่อยู่ ผู้เข้ารับการประเห็นคุณค่าและตระหนักถึงการแยกขยะ
ทางโรงเรียนจึงให้นักเรียนคนดังกล่าว ได้มีโอกาสนำเสนอข้อมูล นำเสนอสิ่งที่เป็นกิจกรรมต่างๆในการพัฒนาที่ส่งผลต่อผู้เรียนในทุกๆด้าน เพื่อให้คณะกรรมการได้ร่วมกันพิจารณาประเมินคัดเลือก เพื่อรับรางวัลพระราชทานในปีนี้
ค่ะวันนี้นะคะลูกทัวร์ของเรานะคะก็ไม่เคยมาปากบาราใช่ไหมคะว่าเพราะว่าลูกทัวร์ของเราเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดวันนี้นะคะยินดีต้อนรับนะคะสู่จังหวัดสตูลนะคะสู่อำเภอละงูของเราการนำลูกทัวร์มาเพื่อที่จะ พาเที่ยวชมปากบาราของเราค่ะจะบอกก่อนเลยนะคะปากบาราเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์และบริสุทธิ์มีธรรมชาติที่สวยงามมีทะเลที่อุดมสมบูรณ์เช่นแล้วก็ปากบาราของเรานะคะยังมีของฝากยังมีการทำกะลามะพร้าวด้วยค่ะ
على عبده الكتاب ولم نجعل له عوجا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
ในโอกาสนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่เสียสละเวลาในการมาประเมินในครั้งนี้ หากมีข้อเสนอแนะที่จะช่วยส่งเสริมเกื้อหนุน ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาแก่โรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์ เราขอน้อมรับด้วยความเต็มใจยิ่ง